มารยาทในการอ่าน มารยาทในการอ่านเป็นสิ่งจำเป็นในการอ่าน เพราะจะช่วยทำให้เราเป็นผู้อ่านที่น่าชื่นชม ซึ่งมารยาทในการอ่านที่ดีนั้น ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. รู้จักเลือกอ่านสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่อ่านหนังสือที่ผิดศีลธรรม หรือปลูกฝังความคิดที่นำเราไปในทางที่เสื่อมเสีย 2. ไม่อ่านสิ่งที่เป็นงานเขียนส่วนตัวของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต เช่น จดหมาย บันทึกส่วนตัว เอกสาร ข้อมูลความลับต่างๆ เป็นต้น 3. เลือกอ่านให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่อ่านในเวลาที่ไม่ควรอ่าน 4. การอ่านออกเสียงโดยไม่ได้เป็นการอ่านให้ผู้อื่นฟัง ไม่ควรอ่านเสียงดัง เพราะจะรบกวนสร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น 5. ควรใช้หนังสือด้วยความระมัดระวัง ไม่พับ ฉีก ให้ชำรุดเสียหาย ถ้าหากเป็นหนังสือของผู้อื่นไม่ควรขีดเขียน วาดรูปลงไปในหนังสือ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างในเรื่องของมารยาทในการอ่านกันนะครับ เรามาดูกันสิว่า มารยาทในการอ่านที่ดีนั้นมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ
มารยาทและนิสัยรักการอ่าน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง มารยาทและนิสัยรักการอ่านกันนะคะ ถ้าน้องๆอยากเป็นเด็กที่มีมารยาทในการอ่าน ตามพี่มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มีสระแห่งหนึ่งไม่สู้จะกว้างใหญ่นัก เวลาลมพัดน้ำในสระเป็นระลอกคลื่นน้อยๆทยอยเข้ากระทบฝั่ง ต้นหญ้าที่ขอบสระโอนเอ็นไปมาจนใบเสียกัน ในสระนี้มีไข่เม็ดเล็กๆสีดำลอยอยู่แพหนึ่ง คือไข่กบ มีลูกกบตัวเล็กๆอยู่ในไข่นั้น มันนอนอยู่เหมือนเด็ก เป็นวุ้นกลมๆใสๆหุ้มตัวลูกกบอยู่ ลูกกบโตวันโตคืนไม่ต้องทำอะไร และไม่ต้องกินอะไรเลย ได้แต่นอนอยู่เท่านั้น แก้ว ทำไมอ่านหนังสือเสียงดังอย่างนั้นล่ะลูก พี่กิ่งเขาทำการบ้านอยู่จะเสียสมาธินะลูก ไม่เป็นไรล่ะค่ะแม่ กิ่งทำการบ้านจะเสร็จแล้ว ไม่ได้หรอกลูก กิ่งอาจจะมองว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าหากน้องไปทำแบบนี้กับคนอื่นๆ เขาจะมองว่าน้องไม่มีมารยาทได้นะลูก ถ้าอย่างนั้นแก้วจะต้องทำอย่างไรล่ะคะแม่ แก้วก็จะต้องมีมารยาทในการอ่านยังไงล่ะลูก ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยสอนมารยาทในการอ่านให้แก้วหน่อยได้ไหมคะ นั่นสิคะ กิ่งก็อยากรู้ด้วยเหมือนกัน ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ มารยาทในการอ่านเป็นสิ่งจำเป็นในการอ่านอย่างมาก เพราะจะช่วยทำให้เราเป็นผู้อ่านที่น่าชื่นชมนะลูก และยังเป็นการแสดงอุปนิสัยการอ่านที่ดีที่ควรประพฤติปฏิบัติอีกด้วย มารยาทในการอ่านมีดังนี้จ้ะ เมื่อเราต้องอ่านหนังสือในที่สาธารณะที่มีผู้อื่นอยู่ด้วย เราก็ควรอ่านในใจ เพราะถ้าเราอ่านออกเสียงจะเป็นการรบกวนผู้ที่อยู่ใกล้เคียง เวลาที่เราหยิบ จับ หรือเปิดหนังสือ ควรทำอย่างเบามือ เพื่อเป็นการรักษาสภาพหนังสือนะลูก เพราะหนังสือเป็นแหล่งความรู้ที่เราจะหยิบมาเปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งหากหนังสือยังอยู่ในสภาพดี ก็จะทำให้หนังสือน่าหยิบมาอ่านมากขึ้น ขณะที่กำลังอ่านหนังสือ ควรนั่งตัวตรงและมือจะจับหนังสือที่อยู่บนโต๊ะ เราต้องไม่ทำหนังสือชำรุดเสียหาย อย่างเช่นอะไรล่ะคะแม่ ก็อย่างเช่น ไม่ฉีกหรือพับหน้าต่างๆของหนังสือนะลูก ถ้าหากเราอยากได้เนื้อหาจากหนังสือที่ไม่ใช่ของเรา เราควรนำไปถ่ายสำเนา ไม่ควรฉีกหนังสือ หรือกรณีที่เรายังอ่านไม่จบ เราควรใช้ที่คั่นหนังสือในการคั่นหน้า แทนการพับหน้าจ้ะ ต่อมาไม่ควรนำหนังสือส่วนรวมมาเป็นของตนเอง เหมือนการยืมหนังสือจากห้องสมุดหรือเปล่าคะแม่ ใช่แล้วล่ะจ้ะ ถ้าเรายืมหนังสือมาจากห้องสมุด เราก็ควรนำหนังสือที่ยืมมาไปคืนให้ตรงตามกำหนดจ้ะ เรามาดูมารยาทการอ่านข้อต่อมากันดีกว่า ขณะที่ผู้อื่นกำลังเขียนข้อความใดๆอยู่ เราไม่ควรเข้าไปอ่านข้อความนั้นก่อนได้รับอนุญาต เราไม่ควรอ่านจดหมายหรือเอกสารของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาตเช่นเดียวกันจ้ะ ต่อมาเราไม่ควรอ่านหนังสือในขณะที่กำลังทำกิจกรรมอื่นอยู่ด้วย เพราะจะทำให้เราไม่มีสมาธิในการอ่าน และอาจจะทำให้หนังสือเกิดการชำรุดเสียหายได้ อย่างไรล่ะคะแม่ ก็อย่างเช่นแก้วไม่ควรอ่านหนังสือขณะที่กำลังรับประทานขนม เพราะจะทำให้เสียสมาธิ และอาจจะทำขนมหกเลอะเทอะใส่หนังสือทำให้หนังสือเกิดความเสียหายอย่างไรล่ะลูก อ๋อค่ะ เราจะต้องไม่นำหนังสือที่ผู้อ่านวางไว้มาอ่านก่อนที่จะได้รับอนุญาตนะจ๊ะ เพราะว่าเขาอาจจะต้องการกลับมาอ่านต่อ หากเราต้องการจะอ่านควรขออนุญาตซะก่อน ข้อสุดท้าย เราไม่ควรแย่งหรือดึงหนังสือที่ผู้อ่านกำลังอ่านอยู่มาอ่านอย่างเด็ดขาดเลยนะลูก เพราะเป็นการเสียมารยาทอย่างมาก
คราวนี้ก็ได้รู้กันแล้วนะครับ ว่ามารยาทในการอ่านที่ดีนั้น เราควรทำกันอย่างไร หลังจากที่เรารู้มารยาทในการอ่านที่ดีแล้ว คราวนี้ เรามาสร้างนิสัยรักการอ่านกันครับ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลย ในการสร้างนิสัยรักการอ่าน เราต้องอ่านหนังสือที่เราชอบ อ่านอย่างมีสมาธิ และจับใจความได้ อ่านหนังสือทุกครั้งที่ว่างนะครับ ควรมีหนังสือติดตัวไว้เสมอ เพื่อเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาอ่านได้ทุกครั้งตามที่เราต้องการ ควรจดบันทึกข้อความหรือคติเตือนใจที่เราชอบ เพียงเราทำแค่5อย่างนี้เป็นประจำ ทุกวัน เราก็จะมีนิสัยรักการอ่านไปโดยปริยายนะครับ